คุณหมอตัวร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแพทวัดไข้ให้ค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอคะ คุณหมอ อัปปะค่ะ คุณหมอคะ อาปากค่ะ
ฉันทำเองได้
โห ไข้สามสิบแปดเลยค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินยาลดไข้
เดี๋ยวแพทหาให้ค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันหาเองได้
เดี๋ยวแพทหาให้ค่ะ
ฉันหยิบเองได้
คุณหมอคะ แพทอยู่เป็นเพื่อนคุณหมอเกือบทั้งคืนเลยนะคะ คุณหมอยังไม่เชื่อใจแพทอีกเหรอคะ
ไม่ต้องการคำพูดใด ก็รู้ว่าเธอนั้นใช่ แค่ใกล้กันก็มั่นใจ เกิดมาเป็นของเธอ แค่มีเธอข้างกัน ไม่ต้องการอะไรอีกแล้
กินยาค่ะ
ว เธอคือความรักที่ตามหา
หรือว่าต้องให้ป้อนคะ
คือคนที่ฟ้าให้มาเจอ
ฉันปรุงเองได้
เธอคือคำตอบสุดท้ายของหัวใจ Oh จากนี้จะ
เดี๋ยวแพทเก็บให้ค่ะ
รักแค่เธอ กอดของเธออุ่นหัวใจ ไม่มีอะไรดีกว่า
ไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวแพทดูแลเอง
อยากบอกรักกันอีกครั้ง
หมอคะ ไปเถอะค่ะ
ผ่านเสียงหัวใจเรา เธอคือความรักที่ตามหา คือคนที่ฟ้า ให้มาเจอ เธอคือคำตอบสุดท้ายของหัวใจ จากนี้จะรักแค่เธอ ตลอดไป
แป๊บนึงนะคะ ขอโทษนะคะคุณหมอ
อย่ามองนะ
ขอเช็คข้างหลังได้ไหมคะ สัญญาว่าจะไม่มอง
ที่ผ่านมา
อืม
ไม่เคยได้รู้ว่ารักเป็นยังไง ไม่เคยรู้สึกหวั่นไหวกับใครแบบนี้เลยสักคน ไม่ได้พบเธอข้างในมันเกิดคำถามที่ไม่เคยเจอ เมื่อหัวใจมันเริ่มเพ้อ คิดถึงหน้าเธอทุกครั้งที่เรา ยิ่งคิดหัวใจยิ่งหวั่นไหว ก็ตัวเป็นคำถามที่ค้างคาใจ เธอคิดเหมือนกันอยู่ใช่ไหม เธอว่ามันคือรักใช่หรือเปล่า So this is love So this is love ก็เพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นยังไง So this is love So this is love เป็นเพราะเธอคนเดียวฉันจึงได้เจอ love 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 So this is love ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งรู้สึกตัวว่ารักเธอเท่าไร เพิ่งได้เข้าใจที่ใครใครเคยบอกไว้เป็นอย่างนี้ ทุกๆอ้อมกอดยิ่งทำให้ฉันได้รู้ว่ารักที่มี ต้องเป็นเธอเพียงเท่านั้น ดีใจที่เราได้มารักกัน รักกัน บอกที่ว่าไม่ได้ฝันไป ก็ให้เธอหมดแล้วทุกห้องหัวใจ จะรักแค่เพียงเธอเท่านั้น นี่แหละคือความรักฉันมั่นใจ So this is love So this is love ก็เพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นยังไง So this is love So this is love เป็นเพราะเธอคนเดียวฉันจึงได้เจอ love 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 Love, love, So this is love. หากตัวฉันได้ย้อนเวลา หากตัวฉันได้ย้อนเวลา
นอนพักนะคะคุณหมอ ตื่นมา เดี๋ยวหายเลย
ก็จะทำทุกทางให้ได้รักเธอ So this is love. So this is love. So this is love.
คุณหมอดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่อยยังชั่ว กว่าไข้จะลงสี่ทุ่มเลยค่ะ
คุณนอนต่อเถอะ
นี่คุณหมอให้แพทนอนที่นี่ได้ด้วยเหรอคะ
แค่คืนนี้เท่านั้น
ใครจะไปรู้ อาจจะมีคืนต่อๆไปก็ได้นะ
ไม่มีแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานเช้า
ทีนี้เชื่อหรือยังคะ ว่าชอบจริงๆ แล้วก็จีบจริงๆด้วย
ไม่ต้องการคำพูดใด ก็รู้ว่าเธอนั้นใช่แค่ใกล้ กันก็มั่นใจ เกิดมาเป็นของเธอ แค่มีเธอข้างกัน ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เธอคือความรักที่ตามหา
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
คือของที่ฟ้าให้มาเจอ
ที่จากไม่ชอบขี้หน้ากัน แต่กลับตกหลุมรักกันเนี่ยนะ
เธอคือคำตอบ
เรื่องความรักอ่ะ
สุดท้ายของหัวใจ
มันไม่มีแบบแผนตายตัวนะครับ รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลหรอกว่าทำไมถึงรัก
เวลาเจอคนที่ใช่อ่ะ
จากนี้จะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละครับ
รักแค่เธอ
หัวใจมันจะเต้นแรงเป็นพิเศษ พี่เปรมเคยเป็นไหมครับ